ผู้คนในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ได้เล่าขานถึงโลกอีกใบหนึ่ง ที่ซ้อนทับอยู่บนโลกของเรา โลกที่มองไม่เห็นแต่บางครั้งก็สามารถหลงเข้าไปได้ ชาวสยามเรียกมันว่าเมืองลับแล แต่ชาวลาวเรียกมันด้วยชื่อที่เฉพาะเจาะจงและน่าสะพรึงกลัวกว่านั้น เมืองบังบด เมืองที่ถูกบดบังเอาไว้ ตำนานเล่าว่ามันคือเมืองของชาวเมืองทิพย์ที่มีอารยธรรมสูงส่ง แต่มีกฎเพียงข้อเดียว คือห้ามโกหก ใครก็ตามที่หลงเข้าไปหากรักษาสัจจะไว้ได้ ก็อาจจะได้กลับออกมาพร้อมทรัพย์สมบัติ แต่ถ้าโกหก ก็จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย ประวัติศาสตร์และนักคติชนวิทยา จัดให้เรื่องเหล่านี้เป็นเพียงนิทานพื้นบ้าน เป็นอุปลักษณ์สอนใจ เรื่องการรักษาศีล นั่นคือการอ่านที่ตื้นเขินเกินไป เป็นการดูถูกภูมิปัญญาของคนโบราณ ถ้าผมจะบอกคุณว่าตำนานเมืองบังบดไม่ใช่นิทานแต่มันคือรายงานการสังเกตการณ์ เป็นคู่มือที่บรรพบุรุษของเรา พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์ที่พวกเขาเจอด้วยภาษาที่พวกเขามี ปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ในยุคของเราเพิ่งจะเริ่มเข้าใจ และตั้งชื่อให้มันว่ามิติที่สูงกว่า คืนนี้เราจะมาใช้ฟิสิกส์ควอนตัมเป็นกุญแจเพื่อไขเข้าไปในประตูที่ซ่อนอยู่ในตำนาน และผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าเมืองบังบดอาจจะไม่ใช่สถานที่แต่มันคือสภาวะและกฎที่ว่าห้ามโกหก ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของศีลธรรมแต่เป็นกฎทางฟิสิกส์ ที่ควบคุมการเดินทางข้ามมิติ เพื่อที่จะเข้าใจเมืองบังบดเราต้องทุบทำลายความเข้าใจพื้นฐานที่สุดของเราก่อน นั่นคือโลกที่เราอาศัยอยู่ ในแถวหน้าของฟิสิกส์เชิงทฤษฎี มีทฤษฎีหนึ่งที่พยายามจะรวมทุกกฎของจักรวาลเข้าไว้ด้วยกัน เรียกว่า M Theory ทฤษฎีนี้เสนอว่าจักรวาลของเราอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มี แต่มันเป็นเพียงบราน หรือระนาบแห่งความเป็นจริงสามมิติ ที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรแห่งมิติที่สูงกว่า ที่เรียกว่า The Black ซึ่งอาจจะมีมากถึง สิบเอ็ด มิติ และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ ใน The Black นี้อาจจะมีบรานอื่นๆ หรือจักรวาลคู่ขนานอื่นๆ ลอยอยู่ข้างๆเรา ใกล้แค่มิลลิเมตรเดียว ในมิติที่สูงกว่า แต่เราไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสมันได้ เพราะประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราถูกล็อกไว้ให้อยู่แค่ในบรานสามมิติของเราเท่านั้น ลิซ่า แลนดาว นักฟิสิกส์ทฤษฎีชั้นนำ อธิบายว่าแรงเกือบทุกชนิดในจักรวาล เช่น แสง ไฟฟ้า จะถูกขังให้อยู่ในบรานของตัวเอง แต่มีแรงเพียงชนิดเดียวที่อาจจะรั่วไหลข้ามไปมาระหว่างมิติได้ นั่นคือแรงโน้มถ่วง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมืองบังบด นี่คือทฤษฎีของผมครับ เมืองบังบดไม่ได้ซ่อนอยู่ในป่าลึก แต่มันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ ซ่อนทับอยู่บนโลกของเรา ในคู่ขนานที่อยู่ติดกัน และหมอกที่กั้นกลางระหว่างสองโลก ก็คือกำแพงของมิตินั่นเอง และในบางครั้ง ในบางสถานที่ ที่มีสนามพลังงานบางอย่างผิดปกติ กำแพงนี้อาจจะบางลง จนทำให้เกิดประตูหรือรอยรั่วที่เชื่อมต่อระหว่างสองโลกได้ชั่วคราว ถ้าประตูมีอยู่จริง แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมองไม่เห็น และทำไมกฎของเมืองบังบดถึงต้องเป็นห้ามโกหก นี่คือจุดที่ฟิสิกส์ควอนตัมจะให้คำตอบที่น่าขนลุกที่สุด นี่คือปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์ควอนตัม การสังเกตมีผลต่อความเป็นจริง ราวกับว่าจักรวาลกำลังรอการตัดสินใจของจิตสำนึกของเรา ก่อนที่จะแสดงผลลัพธ์สุดท้ายออกมา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการที่ระบบควอนตัมที่ซับซ้อนสูญเสียคุณสมบัติแปลกๆของมันไป เมื่อมันมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คือการวัดหรือการสังเกต และนี่คือกุญแจที่จะไขปริศนาเรื่องกฎแห่งสัจจะ ลองจินตนาการดูว่าประตูสู่เมืองบังบดหรือรอยรั่ว มันคือระบบควอนตัมระหว่างมิติ มันคือระบบควอนตัมที่เปราะบางอย่างยิ่ง มันสามารถคงอยู่ในสภาวะซ้อนทับ หรือเปิดและปิดในเวลาเดียวกันก็ต่อเมื่อไม่มีจิตสำนึกที่ซับซ้อนและขัดแย้งเข้าไปรบกวน แล้วอะไรคือการกระทำที่สร้างความขัดแย้งและความซับซ้อนที่สุดในจิตสำนึกของมนุษย์ การโกหกนั่นเอง การโกหกอาจจะเปรียบได้กับการสังเกตการที่รุนแรงที่สุด มันคือการที่จิตของคุณสร้างความเป็นจริงสองชุดขึ้นมาขัดแย้งกันพร้อมๆกัน คลื่นรบกวนที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งนี้อาจจะมีพลังงานมากพอที่จะทำลายสภาวะที่เปราะบางของประตูมิติทำให้ฟังก์ชันคลื่นของมันพังทลายและประตูก็จะปิดลงทันที ขังคุณไว้ในมิติที่คุณจากมา หรือที่น่ากลัวกว่านั้น ขังคุณไว้ในความว่างเปล่าระหว่างมิติ การรักษาสัจจะจึงไม่ใช่เรื่องศีลธรรม แต่มันคือเงื่อนไขทางฟิสิกส์ คือการรักษาสภาพจิตของคุณให้เรียบง่าย และสอดคล้องกับความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว เพื่อให้คุณสามารถเดินผ่านประตูมิติที่เปราะบางนั้นไปได้ โดยไม่ทำให้มันพังทลายลงและคำถามสุดท้าย ถ้าเมืองบังบดมีอยู่จริง ชาวเมืองทิพย์พวกเขาคือใคร ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อาจจะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกสายหนึ่ง ที่วิวัฒนาการอยู่ในมิติคู่ขนานกับเรา บางทีในอดีตกาลอันไกลโพ้น ประตูระหว่างสองโลกอาจจะเคยเปิดกว้างกว่านี้ แต่เมื่อจิตสำนึกของมนุษย์ในโลกของเราเริ่มซับซ้อนขึ้น เริ่มรู้จักการโกหก หลอกลวง และความขัดแย้ง คลื่นรบกวนที่เขาสร้างขึ้น อาจจะทำให้ประตูนั้นค่อยๆปิดลง และตัดขาดเราออกจากพี่น้องของเราในอีกมิติหนึ่ง ชาวเมืองบังบดอาจจะไม่ใช่ชาวทิพย์ แต่พวกเขาคือพวกเราในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเรียนรู้ที่จะโกหก เป็นเผ่าพันธุ์ที่ยังคงเชื่อมต่อกับความเป็นจริง ในระดับควอนตัมได้ และมองมายังโลกของเราด้วยความสงสารและความหวาดกลัวในเสียงรบกวนที่เรากำลังสร้างขึ้น ตำนานเมืองบังบดจึงไม่ใช่แค่นิทานสอนใจ แต่มันอาจจะเป็นฟอสซิลทางปัญญา เป็นความทรงจำที่เลือนลาง ของความจริงที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวกว่านั้นมาก ความจริงที่ว่าความเป็นจริงที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมด มันแสดงให้เห็นว่าจิตสำนึกของเรามีพลังในการกำหนดความเป็นจริงมากกว่าที่เราเคยจินตนาการ และมันก็ได้ทิ้งคำเตือนที่น่าขนลุกที่สุดไว้ ว่าทุกคำโกหกที่เราพูด ทุกความขัดแย้งที่เราสร้างขึ้นในใจ อาจจะไม่ได้แค่ทำร้ายคนหนึ่ง แต่มันอาจจะกำลังก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อน เพื่อสร้างกำแพงที่จะขังเราไว้ในมิติของตัวเองไปตลอดกาลคำถามสุดท้ายไม่ใช่ว่าเมืองบังบดมีอยู่จริงหรือไม่ แต่คือถ้าประตูสู่ความเป็นจริงที่สูงกว่า มันจะเปิดออกก็ต่อเมื่อจิตของคุณสอดคล้องกับความจริงอย่างสมบูรณ์เท่านั้น ในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง คุณจะสามารถพูดความจริงได้นานแค่ไหน หน้ากากแดงสิ้นสุดการรายงาน